สวัสดีค่ะพักชมการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันทางสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวี HCTV กันสักครู่หนึ่งนะคะหลากหลายประเด็นข่าวเช่นเคยค่ะที่ฝ่ายข่าว HCTV เกาะติดสถานการณ์ต่างๆนำมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะวันนี้เราเริ่มต้นกันที่แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดราชบุรีค่ะจัดโครงการพระแม่แก้วของแผ่นดิน 81 พรรษาองค์มหาราชินี ที่สถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญาจังหวัดราชบุรีค่ะคณะแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดราชบุรีจัดโครงการพระแม่แก้วของแผ่นดิน 81 พรรษาองค์มหาราชินีโดยมีนายชวนชื่นบุญญานุสาสน์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีและหัวหน้าส่วนราชการร่วมในพิธีในโอกาสนี้ด้วยนางสายฝนบุญญานุสาสน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดราชบุรีเปิดเผยนะคะว่าเนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 81 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม 2556 ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดราชบุรีได้ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีจัดกิจกรรมโครงการพระแม่แก้วของแผ่นดิน 81 พรรษา องค์มหาราชินีขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยได้จัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารกลางวันและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่เด็กพิการทางสมองและปัญญาจำนวน 132 คนตลอดจนมอบเงินสมทบจากสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดราชบุรีจำนวนทั้งสิ้น 20,000 บาทเพื่อใช้ในกิจกรรมของสถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญาจังหวัดราชบุรีในการพัฒนาศักยภาพผู้พิการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ปี เนื่องในวโรกาสจังหวัดราชบุรี 156
มอบทางผู้ปกครองนะครับ เรือนทิพย์นะครับร้านอาหารเรือนทิพย์นะครับออกไปทางขวามือนะฮะ
กรมการทหารช่างนะคะได้กระทำพิธีประดับยศและมอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนนายสิบเหล่าทหารช่างรุ่นที่ 3 ประจำปี 2556 ค่ะ กรมการทหารช่างกระทำพิธีประดับยศและมอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนนายสิบเหล่าทหารช่างรุ่นที่ 3 ประจำปี 2556 ณ สโมสรนายทหารค่ายพานุรังสีอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี โดยมีพลโทปัทมพงศ์ปฐมพัฒน์เจ้ากรมการทหารช่าง พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกรมการทหารช่าง ประดับยศสิบตรี และมอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนนายสิบที่จบการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 100 นาย โดยก่อนทำพิธีประดับยศ และมอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนนายสิบเหล่าทหารช่าง เจ้ากรมการทหารช่างได้มอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนนายสิบที่มีผลการเรียนดีสำหรับนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่ 3 ประจำปี 2556 ได้เริ่มเปิดการศึกษาตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ถึงวันที่ 20 สิงหาคม 2556 โดยศึกษาที่โรงเรียนทหารช่าง กรมการทหารช่าง เป็นระยะเวลา 4 เดือน ในโอกาสนี้นะคะเจ้ากรมการทหารช่าง ได้ให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการรับราชการให้กับนายสิบใหม่ทุกนายที่สำเร็จการศึกษาให้เป็นข้าราชการที่มีประสิทธิภาพนำความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาเล่าเรียนไปปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจด้วยความขยันหมั่นเพียรให้การปฏิบัติภารกิจต่างๆสำเร็จลุล่วงและสร้างชื่อเสียงให้กับหน่วยเหล่าทหารช่างและกองทัพสืบไปภายในงานมีบรรดาญาติพี่น้องและเพื่อนๆรวมทั้งผู้ปกครองต่างร่วมแสดงความยินดีกับบุตรหลานที่สำเร็จการศึกษาเป็นนายสิบใหม่ก่อนที่จะเดินทางกลับไปต้นสังกัดและภูมิลำเนาของตนเองต่อไปค่ะ
นายณัฐพล สินไพศาลอนันต์ นายเทวันอนันต์ชัยวิจิตร นายธนชัยนาเวศ นายธนพลบูรณสิงห์ นายกฤษดามาศรี นายปฐมพงษ์มีบำรุง นายสุวัฒน์บุญรอด ธรรมา นายเสถียรพงษ์ขวัญเสรี นาย
และมอบใบประกาศนียบัตรให้กับนายสิบกองตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ราชการ อย่างเต็มกำลังความสามารถ นำความรู้ที่ได้รับจากโรงเรียนทหารช่าง รวมทั้งศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ในวิทยาการใหม่ๆและนำไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับหน่วย เหล่าทหารช่างกองทัพบก และประเทศชาติต่อไปที่ขอฝากกับทุกคนก็คือ ขอให้ทุกคน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะคะได้จัดอบรมโครงการเยาวชนห่างไกลยาเสพติดจัดรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 1 ค่ะ ที่ค่ายลูกเสือวาสนาดีแคมป์นะคะนายวันชัยธีระสัตยกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเยาวชนห่างไกลยาเสพติดรุ่นที่ 1 พร้อมด้วยนางเพียงเพ็ญศักดิ์สมบูรณ์นายสมเอี้ยวสุวรรณรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีและข้าราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเข้าร่วมในพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้กันอย่างพร้อมเพรียงตามที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้มีนโยบายที่จะสนับสนุนงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดทุกประเภทตลอดจนการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนในเขตจังหวัดราชบุรีให้มีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของยาเสพติดและมีเกราะป้องกันสามารถรอดพ้นจากพิษภัยของยาเสพติดได้นั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีจึงได้กำหนดจัดเป็นแผนยุทธศาสตร์ทั้งระยะยาวเพื่อให้มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและบรรลุผลสำเร็จเป็นรูปธรรมดังนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีจึงได้ร่วมกับโรงเรียนครุราชรังสฤษฎิ์อำเภอจอมบึงจัดอบรมโครงการเยาวชนห่างไกลยาเสพติดขึ้นเพื่อให้เยาวชนมีความรู้ความเข้าใจไม่หลงผิดเรื่องของยาเสพติดและตระหนักถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติดเพื่อให้มีการพัฒนาทักษะชีวิตสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองและครอบครัวสำหรับโครงการนี้นะคะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้กำหนดจัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 จำนวน 18 รุ่นค่ะซึ่งในปี 2556 นี้จะจัดขึ้นจำนวนทั้งสิ้น 2 รุ่นรุ่นละ 100 คนโดยคัดเลือกแกนนำนักเรียนซึ่งเป็นเยาวชนจากอำเภอจอมบึงรวมทั้งสิ้น 120 คนเข้าฝึกอบรมระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 สิงหาคมนี้และได้รับความร่วมมือจากศูนย์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดราชบุรีสนับสนุนทีมวิทยากรเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ห่างไกลยาเสพติด ซึ่งถือเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลที่กำหนดให้ ปัญหายาเสพติดเป็นวาระปัจจุบันนะครับ แนวโน้มความรุนแรงอะไรนะครับก็
ยังอยู่กันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะคะได้จัดโครงการความร่วมมือฟื้นฟูแหล่งทรัพยากรธรรมชาติเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติทางธรรมชาติและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมโกลเด้นซิตี้นะคะนายวันชัยธีระสัตยกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการความร่วมมือฟื้นฟูแหล่งทรัพยากรธรรมชาติเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติทางธรรมชาติและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศพร้อมด้วยนางเพียงเพ็ญศักดิ์สมบูรณ์นายสมเอี้ยวสุวรรณรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนายสุธีแล้วสศิวัฒนพงศ์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีและข้าราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเข้าร่วมในพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้กันอย่างพร้อมเพรียงปัจจัยสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงสภาวะแวดล้อมของโลกเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอันเนื่องมาจากปัจจัยทางธรรมชาติหรือจากการกระทำของมนุษย์ส่งผลให้เกิดปัญหาทางกายภาพหรือภัยพิบัติต่างๆอาทิแผ่นดินไหวสึนามิอุทกภัยตลอดจนภัยพิบัติอื่นๆซึ่งเกิดผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อมนุษย์ดังนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญของภัยพิบัติทางธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นจึงได้ร่วมกับมูลนิธิประชาคมราชบุรี จัดโครงการสร้างความร่วมมือฟื้นฟูแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ เตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติทางธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งเป็นเวทีเสวนาเรียนรู้ผลกระทบกับนโยบายการจัดการน้ำแห่งชาติต่อชุมชน ลุ่มน้ำแม่กลอง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ โดยมีผู้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้นะคะประกอบด้วย กลุ่มแกนนำท้องถิ่นชุมชน ในพื้นที่ลุ่มน้ำแม่กลอง แกนนำสภาองค์กรชุมชน องค์กรการจัดการทรัพยากรประชาสังคม นักพัฒนาตัวแทนหน่วยงานด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งสิ้น 130 คนด้วยกันค่ะ
เรียนท่านนายก
มันจะโทรหาพี่จะต้องขอตังค์ถ้าไม่ขอตังค์เอามีวันก่อนเนี่ยเอาขนม
ตำรวจราชบุรีนะคะได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงค่ะ เปิดศูนย์รักษาความปลอดภัย Safety Zone ประจำมหาวิทยาลัยขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นต้นแบบในการบูรณาการรักษาความปลอดภัยค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัยฤทธิ์ศิลาเดชนะคะรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง และพลตำรวจตรีนิพนธ์ผู้พันศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์รักษาความปลอดภัยประจำท้องถิ่น Safety Zone มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงณบริเวณลานด้านข้างป้อมยามมหาวิทยาลัยโดยมีคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจอมบึงตัวแทนฝ่ายปกครองอำเภอจอมบึงและเทศบาลตำบลจอมบึงร่วมในพิธีเปิดศูนย์ สืบเนื่องจากตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีนะคะได้จัดทำโครงการศูนย์รักษาความปลอดภัยประจำท้องถิ่นขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รักษาความปลอดภัยป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและยาเสพติดสำหรับใช้ในการปฏิบัติในท้องถิ่นต่างๆเป็นการบริหารจัดการการบูรณาการของหน่วยงานบุคลากรและงบประมาณร่วมกันเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนในพื้นที่ในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงมีพื้นที่อาคารบ้านพักอาจารย์บุคลากรหอพักนักศึกษามีรถยนต์รถจักรยานยนต์และการจราจรที่หนาแน่นอีกทั้งยังมีถนนตัดผ่านกลางมหาวิทยาลัยซึ่งสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุอาชญากรรมยาเสพติดและอุบัติเหตุทางการจราจรจึงได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานการรักษาความปลอดภัยประจำท้องถิ่นประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงขึ้นและดำเนินการให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย Safety Zone โดยมีมาตรการและกระบวนการที่สามารถควบคุมได้เพื่อความสงบสุขและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของบุคลากรที่เกี่ยวข้องในมหาวิทยาลัยโดยศูนย์แห่งนี้นะคะจะมีห้องปฏิบัติการและมีบุคลากรเจ้าหน้าที่จากทุกภาคส่วนมาปฏิบัติหน้าที่ในการรับแจ้งเหตุและเป็นศูนย์กลางในการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการประชาสัมพันธ์และการบริการด้านการจราจรให้กับนักศึกษารวมทั้งประชาชนทั่วไป ที่มาติดต่อกับมหาวิทยาลัยและเป็นศูนย์ควบคุมระบบการเฝ้าดูสังเกตการการแจ้งเตือนการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานอันจะเป็นประโยชน์ภายในมหาวิทยาลัยและชุมชนในเขตพื้นที่อำเภอจอมบึงต่อไปด้วยค่ะ
แล้วก็เพื่อความท่านอาจารย์นะท่านนายกท่านนายอำเภอก็ทุกท่านมาร่วมกันเปิด
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะ ศูนย์ประสานงานรักษาความปลอดภัย
ป้ายปล่องไฟนะป้ายปล่องไฟ สามารถมองเห็นในค่ำคืนด้วยนะครับ
เกิดอุบัติเหตุนะคะรถกระบะเสียหลักพุ่งชนอัดรถ18ล้อค่ะแต่ไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ เมื่อเวลา 12:30 น.วันนี้นะคะพนักงานสอบสวนสภ.เมืองราชบุรีได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถกระบะชนอัดติดกับรถพ่วง18ล้อนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในรถเหตุเกิดที่บนถนนสายเจดีย์หักเขางูหมู่ที่3ฝั่งขาเข้าเมืองราชบุรีในที่เกิดเหตุพบรถกระบะโตโยต้าวีโก้แบบแคปสีบรอนเงินนะคะหมายเลขทะเบียนบใบไม้รอเรือ5038ราชบุรีสภาพพังยับเยินค่ะและมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในรถด้วยทราบชื่อภายหลังคือนายยานพันธ์มาคัชชะอายุ 22 ปีอยู่ที่บ้านเลขที่ 55 หมู่ที่ 14 ตำบลเกาะพระพลา อำเภอเมืองราชบุรีซึ่งบริเวณขาถูกอัดติดกับคอนโซลหน้ารถนะคะเจ้าที่กู้ภัยจึงได้เร่งทำการช่วยเหลือออกมาจากรถกระบะโดยรถกระบะของนายยานพันธ์ชนอัดกับรถพ่วง 18 ล้อหมายเลขทะเบียน 71-1592 นครปฐมตัวพ่วงหมายเลขทะเบียน 71-1593 นครปฐมสภาพรถด้านหน้าพังเสียหายเช่นกันค่ะจากการสอบถามนายยานพันธ์คนเจ็บได้ให้การว่าตนได้ขับรถมาจากตัวเมืองราชบุรีนะคะเพื่อที่จะมุ่งหน้ากลับบ้านที่ตำบลเกาะพระพลาพอมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งเป็นจังหวะเดียวกับที่รถเก๋งที่ขับมาด้านหน้าทำยางอะไหล่รถร่วงหล่นลงมากลางถนนค่ะตนจึงได้หักรถหลบประกอบกับถนนลื่นนะคะมีฝนตกลงมาค่ะจึงทำให้รถเสียหลักมุดข้ามฝั่งไปตรงข้ามนะคะโดยมีรถพ่วง18ล้อของนายธนกรกันสมานขับสวนมาในระยะกระชั้นชิดตนจึงพยายามเบรกรถแต่เบรกไม่ทันค่ะจึงพุ่งชนเข้าที่บริเวณด้านหน้ารถเข้าอย่างจังทำให้ถูกแรงปะทะอัดก๊อปปี้ติดอยู่ในคอนโซลรถจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าวค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมพลาดโอกาสในการรับชม ข้อมูลข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วนั้น คุณผู้ชมสามารถรับชมและอ่านข่าวสารย้อนหลังได้นะคะ คลิกไปที่ www.hctv2u.com แหล่งรวบรวมข้อมูลข่าวสารค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางที่ช่องทางของ Facebook นะคะ คลิกไปที่ www.facebook.com/hctvnews เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถรับชม และอ่านข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วย้อนหลังได้เช่นกันค่ะ เช่นเคยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทหัวช้างเคเบิลบอร์ดแบนด์จำกัดหรือ HCTV ของเรานะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดพื้นที่ให้บริการ และรายละเอียดต่างๆได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032310262 หมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วนะคะดิฉันกาญจนาสิมมา และฝ่ายข่าว HCTV ทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในช่วงต่อไป สวัสดีค่ะ